บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคมหกห้าหลักๆใช้ได้เจ็ดรายการ รายการที่หนึ่งวงเงินซื้อสินค้าสองร้อยและสามร้อยบาทตามเกณฑ์รายได้ รายการที่สองวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะคนละห้าร้อยบาทรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขส รายการที่สามวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือน รายการที่สี่เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินเดือนละสามร้อยสิบห้าบาทหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับก็ได้เงินช่วยเหลือตามที่ท่านจ่ายค่าไฟไปจริงแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทถ้าเดือนไหนใช้ไฟเกินเดือนนั้นก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือซึ่งเงินค่าไฟจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่สิบแปดของเดือน ค่าไฟในเดือนธันวาคมหกสี่ก็จะโอนให้ในวันที่สิบแปดมกราคมหกห้าหากว่าท่านใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ในเดือนธันวาคม รายการที่ห้าเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินเดือนละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับถ้าในเดือนธันวาคมท่านใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือไม่เกินหนึ่งร้อยบาทโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่สิบแปดมกราคม ทั้งค่าไฟและค่าน้ำนะครับสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับกดจากตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย รายการที่หกเป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัตรประมาณวันที่ยี่สิบสองมกราคมหกห้านะครับก็นำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย และรายการที่เจ็ดเป็นเงินช่วยเหลือพิเศษจากทางปตท.นะครับเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซปตท.นะครับได้หนึ่งร้อยบาทเมื่อท่านนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อก๊าซปตท.กับร้านค้าที่ร่วมโครงการก็จะได้รับส่วนลดคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆนะครับก็กลุ่มร้านค้าเล็กน้อยในชุมชนก็ใช้สิทธินี้ได้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการครับ